สนับสนุนโดย เดว่าเนเชอรัลคอมไทยระดับโลก
Must be a reason.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Complete Extra นะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ เรามาดูในเรื่องของเทคโนโลยีทางด้านยานยนต์กันบ้างครับ และแน่นอนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองทองธานีครับ อยู่ในงาน Motor Show สองพันสิบสาม นะครับ
Must be the reason why I'm king of my castle. Must be the reason why I'm free in my
ซึ่งมาดูกันว่านะครับค่ายแต่ละค่ายนะครับ จะมีรถอะไรมานำเสนอให้ได้รับชมกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูในแต่ละส่วนกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับ ไปชมกันครับ
You bring me love, see it burning in my eyes. Don't want words, don't want the lies. They say more than what is spoken. Promises always get broken. So lonely, won't you show me where I need to be?
สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมพิพัฒน์หล่อไกรเลิศในฐานะที่เป็นตัวแทนของบริษัท Chevrolet Sales ประเทศไทยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สามสิบสี่ นะครับ ก็สำหรับคอนเซ็ปต์ในการจัดงานในครั้งนี้นะครับ ทางเราก็ follow ตามคอนเซปต์ของทาง organizer คือกรังด์ปรีซ์นะครับคอนเซปต์ของทางกรังด์ปรีซ์ก็คือ Street of Automotive Fashion นะครับเรา turn คอนเซปต์นั้นมาเป็นไอเดียในการคิดนะฮะปีนี้ Chevrolet นะครับจะสรรสร้างสิ่งแปลกๆ ใหม่ๆนะครับเพราะเราเชื่อมั่นว่าทุกหนทางทุกเส้นทางนะครับมีความแปลกใหม่เกิดขึ้นได้เสมอนะครับโดยเฉพาะในปีนี้นะครับพิเศษสุดนะฮะเรานำรถ concept car มาถึง สอง คันนะฮะได้แก่รถ concept car Code หนึ่งสามศูนย์ อาร์ นะครับกับตัว True หนึ่งสี่ศูนย์ เอส นะครับรถ concept car สองคันนี้นะครับจะเป็นตัวบ่งบอกถึงแนวทางนะฮะเอกลักษณ์ที่ชัดเจนในเรื่องของเส้นสายดีไซน์ของรถยนต์ของ Chevrolet ในอนาคตนะครับ
I used to think that Could never take a hold, spin a line round me. It feels so natural to give into you, give into my needs. Clearly I'm not thinking too straight, honest and true. I'm not really handling.
นอกเหนือไปจากในส่วนของ concept car แล้วเรายังมีรถ production car นะครับที่ผลิตและขายในเมืองไทยมีมากมายหลายรุ่นนะครับขอยกตัวอย่างคือที่อยู่ข้างๆผมนะครับคือ Chevrolet Cruze นะครับโฉมใหม่นะฮะสำหรับปี สองพันสิบสาม นี้นะครับได้รับการปรับปรุงทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกและภายในนะครับรวมไปถึงเครื่องยนต์นะฮะยกตัวอย่างเช่นในส่วนของภายนอกนะครับเส้นสายที่คมชัดแข็งแกร่งนะฮะดูดุดันแต่แฝงไปด้วยความเร้าอารมณ์ในลักษณะของความเป็นสปอร์ตนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าที่เป็นเอกลักษณ์คู่นะฮะในส่วนของไฟตัดหมอกหน้านะครับรวมถึงไฟหน้านะครับที่ดีไซน์ใหม่หมดเพื่อความสดของตัว Product นะครับไล่ไปถึงเส้นสายด้านข้างนะครับรวมไปจนถึงเส้นสายในเรื่องของไฟท้ายนะครับในส่วนของความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของการตกแต่งภายในนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะนะฮะลายเส้นของเบาะรวมไปถึงสีนะครับในครั้งนี้เรามีความพิเศษคือเราใช้สีที่ไม่เคยมีใครใช้มาก่อนในวงการนะครับเราเรียกว่าสี Brownstone นะครับให้ความรู้สึกสปอร์ตแต่ยังคงความหรูหราอยู่ในตัวนะครับรวมไปถึงในส่วนของเครื่องยนต์นะครับสำหรับรถในระดับเดียวกันไม่มีใครมีเครื่องยนต์ที่รองรับน้ำมัน อี แปดสิบห้า นะครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับมาลองสัมผัสดูนะครับกับรถยนต์ Chevrolet Cruze โฉมใหม่ในครั้งนี้นะครับ
Don't be tender, my heart's on the line. Don't be tender, don't make me what can't be mine. Do you miss me, baby? Do you miss me, baby? Do you love me, baby? Love to let me go. I surrender.
อีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับก็คือในส่วนของ Chevrolet Spin นะครับน้องใหม่นะครับเป็น Mini เอ็ม พี วี นะฮะที่เราเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่นานนี้สำหรับผู้บริโภคที่มาในงาน Motor Show ในครั้งนี้นะครับลองมาดูในเรื่องของสมรรถภาพนะครับของประสิทธิภาพการใช้งานนะครับรวมไปถึงความอรรถประโยชน์ต่างๆ ในแง่ของ Utility นะครับในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเบาะนะครับที่สามารถจะปรับเปลี่ยนรูปแบบในการใช้งานได้มากถึง ยี่สิบเจ็ด รูปแบบนะครับนอกไปจากนี้นะครับ Product ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Chevrolet Sonic นะครับ Chevrolet Trailblazer Chevrolet Captiva รวมถึงทุกรุ่นนะครับยังมีโปรโมชั่นนะครับดีๆที่สามารถที่จะมอบให้ผู้บริโภคชาวไทยได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับรวมไปถึงยิ่งกว่านั้นนะครับเรามีแคมเปญพิเศษสุดที่เราไม่เคยทำกับใครมาก่อน ก็คือซื้อรถแจกล้านนะครับเรามีการแจกรางวัลนะครับทองคำมูลค่า หนึ่งล้านบาทสำหรับทองคำเราสามารถจะเริ่มจับฉลากกันวันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะครับก็อยากจะเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับลุ้นทองคำมูลค่า หนึ่งแสน บาทตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบหก นะครับพิเศษที่สุดก็คือวันที่ เจ็ด นะครับใครก็ตามที่ซื้อรถเนี่ยเราจะจับทุกอย่างมารวมกันแล้วก็จับฉลากทองคำมูลค่า หนึ่งล้านบาทนะครับก็อยากจะให้ทุกๆท่านนะครับมาเยี่ยมชมกันที่บูธของ Chevrolet ได้นะครับ
ครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับอีกหนึ่งค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่จากทางญี่ปุ่นนะครับ กับ Honda นั่นเองครับ ซึ่งด้านหลังผมนะครับก็คือ New Accord สองพันสิบสาม นะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปดูในส่วนของบอดี้รอบๆคันนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าโดยรวมของ Accord ตัวนี้นะครับเขาบอกว่ามีความเพรียวบางลงคือไม่ถึงกับบางมากนะครับแต่ว่าถ้าใครที่เคยเห็น Accord หรือว่าขับ Accord อยู่จะรู้ว่าบอดี้ของ Accord อ่ะจะค่อนข้างกว้างในส่วนของกระจังหน้ากันชนหน้าโดยรวมนะครับเปลี่ยนดีไซน์นะครับให้ดู เพรียวดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะมีไฟตัดหมอก ตรงนี้เป็นไฟ โปรเจคเตอร์นะครับพร้อมกับมีไฟ แอล อี ดี นะครับเป็นคิ้วซึ่งรุ่นก่อนหน้านี้ไม่มีครับแต่อันนี้คือหลายๆคนที่ชอบว่าติดไฟ แอล อี ดี Daylight นะครับติดไฟ Daylight ชอบจะไปติดเพิ่มแต่อันนี้ครับ Accord เขาติดมาให้เลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆจะสังเกตเห็นตรงนี้โลโก้ปกติก็คงไม่ได้คิดอะไรนะครับแต่ว่าจริงๆตรงนี้เขาจะมีเซ็นเซอร์ นะครับเพื่อเอาไว้ตรวจจับรถคันหน้าครับหากเรามีการเข้าใกล้มากเกินไปเขาจะช่วยเบรก นะครับไม่ให้เกิดอันตรายเรียกได้ว่าลดอันตรายลงไปได้และจะสังเกตนะครับเขาจะมีพลาสติกครอบนะครับผมไม่แน่ใจว่า เป็นพลาสติกหรือว่าเป็นอะคริลิก ผมคาดว่าเขาน่าจะป้องกันเซ็นเซอร์พังนะครับก็เลยมีการครอบ ซึ่งสังเกตได้นะครับจากตรงนี้ซึ่งจะมีเฉพาะตัวท็อปเท่านั้น อ่ะเรามาถึงด้านข้างเรา เริ่มจากตรงนี้ก่อนดีกว่าล้อแม็กนะครับเป็นแม็กขอบสิบแปดนะครับลายแม็กก็เปลี่ยนไปครับกระจกมองข้าง พร้อมไฟเลี้ยวและที่สำคัญครับ ทางซ้ายเฉพาะกระจกซ้ายนะ จะมีกล้องเล็กๆอยู่ตรงนี้ครับ คือเอาไว้เวลาเราเลี้ยว หากเราเลี้ยวซ้ายปุ๊บมันจะมีมุมอับ นิดนึงนะครับสำหรับบางคนนะครับคือจะมีมุมอับกล้องตัวนี้นะครับจะช่วยทำให้เราเห็นภาพในส่วนของมุมอับมากยิ่งขึ้นนะครับ จะมีเฉพาะทางซ้ายนะครับเพราะว่าทางขวาอาจจะไม่จำเป็นมากเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของ ประตูนะครับตรงนี้จะมีโครเมียม นี่จะมีคิ้วโครเมียมสวยงามครับ ท้าย Accord ตัวนี้ครับจะเป็นโครเมียมครับคิ้วโครเมียม Design Sport พร้อมกับด้านล่างครับ เช่นกันที่สำคัญครับรองรับ อี แปดห้า ด้วยนะครับสำหรับ Honda ตัวใหม่ตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
I hear you calling and it needles and pain. I wanna hurt you just to hear you screaming my name. Don't wanna touch you, but you're under my skin.
โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน Accord คันใหญ่คันนี้แล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าภายในนะครับ โดยรวมการจัดวางต่างๆ ก็ไม่ไม่เปลี่ยนไปมากนัก แต่ที่จะเปลี่ยนคือในส่วนของจอนะครับ จะเป็นจอในส่วนของที่จะแสดงผลต่างๆนะครับ เพื่อเวลาเราถอยนะครับ ก็จะทำให้เรามองจากจอตรงนี้ได้นะครับ ในส่วนของกล้องจากกระจกซ้ายที่เราให้ดูไปนะครับ ก็จะแสดงผลที่ตรงนี้เช่นกันนะครับ พวงมาลัยตรงนี้นะครับ ก็เป็นลายไม้ แล้วก็โอ้โหปุ่มควบคุมเยอะมากครับในส่วนของตรงนี้ อีกทั้งนะครับยังมีส่วนของซันรูฟตรงนี้นะครับ ซึ่งตัวที่เราอยู่นะครับ อย่างที่บอกเป็นตัวท็อปนั่นเองนะครับ ก็จะมีซันรูฟตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคครับ ก็นี่ก็คือโดยรวมของ Accord สองพันสิบสาม ที่ Honda นำมาเปิดตัวในงานนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่างานนี้นี่มีแต่รถใหม่ๆ เปิดตัวกันเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ลองแวะมาดูที่ Motor Show นะครับ หรือว่าใครที่มาไม่ทันหรือว่าไม่มีโอกาสได้มาก็ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ กับรถที่ตัวเองอยากได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูบูธต่อไปกันครับ
But you're under my skin. I wanna kiss you, but your lips are venomous poison. Your poison running through my veins. Poison. I don't wanna break this chain.
สวัสดีครับ ผมชยาอัศวนนท์นะครับ ฝ่ายขายและ instructor จาก Ducati Thailand นะครับสำหรับในงาน Bangkok Motor Show ครั้งนี้เนี่ย Ducati Thailand เองก็มีในส่วนของการเปิดตัวรถในครั้งนี้ วันนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงไฮไลท์ของครั้งนี้กันนะครับ โดยครั้งนี้เราจะขอแนะนำในรถในรุ่นที่เรียกว่า Multistrada หนึ่งพันสองร้อย ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเคยวางจำหน่ายไปแล้วครั้งหนึ่งในปี สองพันสิบ นะครับ แต่คราวนี้เรามาโฉมใหม่นะครับ ซึ่งตัวนี้เรานำเสนอเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เพิ่มขึ้นในเวอร์ชัน S ขึ้นไป ซึ่งตอนนี้เนี่ยสำหรับ Multistrada หนึ่งพันสองร้อย ในตัวธรรมดาที่เราเรียกว่าตัว เอ บี เอส เนี่ยก็มีราคาพิเศษมา ซึ่งเป็นเงื่อนไขเฉพาะใน Bangkok Motor Show ครั้งนี้ ถ้าสนใจยังไงสอบถามเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายได้ ต่อไปที่เราจะแนะนำกันนะครับ ก็เป็นในเวอร์ชั่นที่สเปคสูงขึ้นมาอีกนิดนึง อันนี้เรียกว่า Multistrada หนึ่งพันสองร้อย S Touring นะครับ ซึ่งความแตกต่างเนี่ยมีมาให้เพิ่มขึ้นจากเดิมหลายจุดอย่างเช่นเทคโนโลยีใหม่ที่เราเรียกว่า Skyhook Suspension ดี เอส เอส นะครับ ซึ่งเป็นระบบช่วงล่างอัจฉริยะ ซึ่งทำการคำนวณลักษณะการขับขี่ของเราแล้วมาปรับแต่งให้เข้ากับลักษณะการขับขี่ของเรา และรวมถึงการยุบตัวของโช้คที่พัฒนาขึ้นจากรุ่นเดิมทำให้รู้สึกว่านุ่มนวลและใช้งานได้เหมาะสม โดยลักษณะเดิมจากตัว Multistrada เนี่ยก็ยังคงอยู่ อย่างเช่น ลักษณะของการปรับเปลี่ยน Riding Mode ที่เราเรียกว่า four bike in one ก็คือสามารถปรับได้ สี่ โหมดในรถ หนึ่ง คัน อย่างเช่น Sport Touring Urban และ Enduro นะครับ ซึ่งตัวนี้ในเวอร์ชัน Touring เนี่ย มันมีเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือมีกระเป๋าข้างให้เหมาะสำหรับการเดินทางนะครับ Center Stand สำหรับใช้ในการ Touring แล้วก็มี Heater Grip เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้จะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่ให้มาในรุ่น Multistrada หนึ่งพันสองร้อย S Touring ครับ แล้วก็มาถึงอีกรุ่นหนึ่งที่ถือเป็นรุ่นไฮไลท์ของงานนะครับ อันนี้ก็คือ Multistrada หนึ่งพันสองร้อย S Pikes Peak นะครับ ซึ่งถือเป็นเป็นรุ่นเหมือนจะเป็นสปอร์ตสำหรับตัวนี้ ซึ่งออปชันเนี่ยใกล้เคียงกับตัว S Touring ที่เรากล่าวถึงไปเมื่อกี้ครับ แต่ว่าในเรื่องของ part หรืออุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยให้ในสเปคที่สูงขึ้น อย่างเช่นมีล้อ forged นะครับ ซึ่งจะให้เนื้องานที่มีลักษณะน้ำหนักเบากว่า มีชิ้นส่วน part ที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์เพื่อให้น้ำหนักต่างๆ เบาขึ้นนะครับ และอีกจุดหนึ่งนอกเหนือจากชิ้นส่วนอย่างเช่นล้อ forged หรือว่าคาร์บอนไฟเบอร์ part บนตัวรถแล้ว ในรุ่น Multistrada Pikes Peak ยังมีตัวท่อ Slip On ให้มาด้วยเพื่อเพิ่มความสปอร์ตบนตัวรถนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือได้ว่าทำมาเพื่อเอาใจคนที่ชอบลักษณะความสปอร์ตโดยเฉพาะเลยครับ รวมถึงความสปอร์ตบนตัวรถที่มาด้วยลวดลายเฉพาะที่เราเรียกว่าเป็น Corse Livery นะครับ ซึ่งเป็นลายพิเศษสำหรับรุ่น Pikes Peak นี้ เพราะฉะนั้น สาม รุ่นตามที่ได้กล่าวมาทั้งหมดเมื่อกี้ได้รับการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยในงาน Bangkok Motor Show ครั้งนี้ เพราะฉะนั้นถ้าสนใจติดต่อสอบถามได้ที่บูธ Ducati ที่งาน Bangkok Motor Show ครั้งนี้นะครับ
At the concert, the bass, the bass drum, the groove, at the concert, and the crowd that's singing.
สุดยอดกราฟิกการ์ดระดับมหาเทพ NVIDIA Tesla NVIDIA Quadro และ เอ เอ็ม ดี FirePro เพื่องานออกแบบ สอง มิติและ สาม มิติทุกประเภท งานตัดต่อวิดีโอทุกชนิด งานสร้างแบบจำลอง งานเสมือนจริงทุกรูปแบบ งานประมวลผลชั้นสูงทุกระดับความซับซ้อน และคอมพิวเตอร์กราฟิก super high-end ระดับ Workstation สมบูรณ์แบบทั้งระบบโดย Deva Natural คอมไทยระดับโลก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บูธ Ford นะครับไฮไลท์ของเราในวันนี้นะครับเป็นรถ EcoSport นะครับเราเองเผยโฉมครั้งนี้เป็นครั้งแรกในอาเซียนนะครับก็เป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจนะครับ Ford EcoSport เป็น Compact เอส ยู วี นะครับที่จะเข้ามาตอบสนองนะครับรถยนต์ เอส ยู วี ขนาดเล็กนะครับที่สามารถใช้งานได้ทั้งในเมืองแล้วก็เดินทางต่างจังหวัดนะครับจะมีรูปลักษณ์ที่โดดเด่นนะครับด้านหน้าจะถูกออกแบบให้เป็นลักษณะ Aerodynamic ที่ดีนะครับสไตล์ของรถ Compact เอส ยู วี คันนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่านะครับเป็นรถที่อเนกประสงค์จริงๆนะครับทั้งห้องผู้โดยสารนะครับการเก็บของด้านหลังนะครับ Ford EcoSport นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร ที ไอ วี ซี ที นะครับเป็นระบบวาล์วแปรผันนะครับพร้อมกับเกียร์นะครับ Power Shift ที่ใช้ระบบของ Dual Clutch นะครับทำให้รถคันนี้นะครับเครื่องยนต์คันนี้เนี่ยนะครับเป็นรถยนต์ที่ประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็มีแรงม้าที่ดีนะครับ สำหรับ Ford EcoSport ใหม่ของเราคันนี้นะครับเป็นรถที่ผลิตขึ้นที่โรงงาน Ford ที่ระยองของประเทศไทยนะครับและก็ส่งออกไปอีกหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกอีกด้วยนะครับสำหรับตัว EcoSport ตอนนี้นะครับเราเองเนี่ยนะครับเริ่มผลิตนะครับก็คือน่าจะเป็นประมาณช่วงปลายปีนะครับเรายังไม่มีแผนการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงนี้นะครับแล้วก็ในช่วงนี้นะครับจะพบกับแคมเปญดีๆนะครับยกตัวอย่างเช่น Ford Fiesta ของเราในช่วงนี้นะครับเนี่ยเป็นแคมเปญ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่แปด เดือน ในขณะเดียวกันนะครับโฟกัสของเราเนี่ยนะครับเนี่ยก็จะมีแคมเปญดีๆนะครับในช่วงนี้ก็คือเราจะแถมประกันภัยนะครับพร้อมกับ free maintenance นะติดกับรถไปด้วยในช่วงนี้ฉะนั้นโอกาสดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมแวะมาที่บูธฟอร์ดนะครับที่งานมอเตอร์โชว์วันที่ ยี่สิบห้า นะครับจนถึงวันที่ เจ็ด เมษายนครับ
อีกหนึ่งค่ายนะครับในงาน Motor Show สองพันสิบสาม นะครับที่เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮามากที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับในปีนี้ก็คือค่าย Toyota นั่นเองครับซึ่งทาง Toyota นะครับเพิ่งเปิดตัวนะครับ All New Vios สองพันสิบสาม ซึ่งการเปิดตัวครั้งนี้นะครับเรียกได้ว่ายกรูปแบบยกบอดี้ยกภายในเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับยกเว้นในส่วนของเครื่องยนต์นะครับที่ยังใช้เครื่องยนต์เดิมเดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้างนะฮะส่วนแรกเลยนะครับไฟหน้านะครับเป็นแบบโครเมียมรมดำรวมถึงกันชนหน้านะครับออกรูปแบบสปอร์ตนะครับแล้วก็คิ้วโครเมียมครับเป็นโครเมียมรมดำเช่นกันพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ กระจกมองข้างพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับแม็กอลลอยรมดำครับขนาด สิบหก นิ้วมือจับเป็นโครเมียมครับอ่าก็เรียกได้ว่าดีไซน์สปอร์ตขึ้นมาเยอะเลยนะครับ เอาละครับหลังจากที่ดูส่วนของด้านหน้าและด้านข้างไปแล้วตอนนี้ผมมาอยู่ด้านหลังของ All New Vios นะครับ มาดูว่าส่วนไหนที่เพิ่มเติมบ้างโดยตรงนี้เลยครับไฟท้ายนะครับ จะเป็นไฟท้ายแบบ Multi Reflector นะครับตรงนี้นะครับ จะมีคิ้วโครเมียมนะครับตัดอยู่ตรงกระโปรงท้ายนะครับโอเคเราดูรอบรถแล้วนะครับดูส่วนของแม็กกันชนหน้ากันชนท้ายเรียบร้อยแล้วเราไปชมภายในรถกันดีกว่าครับว่ามีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้าง ภายในนะครับก็ต้องบอกว่าเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับจากตัว Vios ตัวเก่านะครับซึ่งในส่วนของตัวคอนโซลวัดรอบความเร็วต่างๆนะครับปกติจะอยู่ตรงกลางแต่ตอนนี้ครับทาง Vios จับย้ายมาอยู่ตรงส่วนนี้ที่คนขับแล้วก็ส่วนของคอนโซลตรงนี้ก็มาใช้เป็นส่วนของแผงควบคุมในส่วนของแอร์แล้วก็ตัววิทยุแล้วก็ในส่วนของเบาะตรงนี้นะครับตัวท็อปเบาะเป็นเบาะผ้าพร้อมกับมีตะเข็บสีน้ำเงินส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังนะครับตะเข็บน้ำเงินและที่สำคัญครับทางขวามือจะมีปุ่ม Push Start นะครับก็คือสามารถกด Start จากตรงนี้ได้ซึ่ง ที่ผมสอบถามมาคือจะมีเฉพาะรุ่นตัวท็อปเท่านั้นนะครับ โอเคครับ ก็เรียกได้ว่าโดยรวมของ All New Vios สองพันสิบสาม นี้ ถือว่าสปอร์ตขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนไปเยอะมาก ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจก็ลองมาดูนะครับในงาน Motor Show หรือว่าใครที่มาไม่ทัน หรือว่า ไม่มีโอกาสได้มาก็ลองติดต่อไปที่ Toyota ได้นะครับ ผมว่า มันน่าสนใจทีเดียวนะครับกับ All New Vios สองพันสิบสาม นะครับ
ตอนนี้เราอยู่ในบูธของ BMW Motorcycle นะครับผม ผมณัฐศักดิ์ ทองอิเนตนะครับ จะมาแนะนำเกี่ยวกับรถที่เป็นไฮไลท์สำหรับปีนี้นะครับผม ตัวแรกนะครับจะเป็น BMW เอ็กซ์ พี โฟร์ นะครับ เป็นตัวสปอร์ตตัวล่าสุดของค่ายนะครับ ตัวถังเป็นคาร์บอนนะครับ ช่วงล่างเป็นระบบปรับไฟฟ้านะครับ เครื่อง หนึ่งพัน ซีซี หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม แรงม้า มีระบบ traction control นะครับ มีระบบ เอ บี เอส เป็นตัวล่าสุดชื่อว่า Race เอ บี เอส นะครับ เป็น เอ บี เอส ที่เหมาะสำหรับการแข่งขันนะครับ ตัวรถตัวนี้นี่คือออกมาสามารถจะใช้ในการขับขี่ทั่วไปได้ แล้วก็สามารถใช้ในการขับขี่เพื่อลงแข่งขันในสนามได้ทันทีนะครับผม ด้านหน้าจะเป็น upside down นะครับ ส่วนเบรกจะเป็น Brembo Monoblock นะครับผม ส่วนระบบท่อจะเป็นของ Akrapovic นะครับ มาเป็นแบบ full system เลย มาทั้งระบบเลยนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นฟังก์ชันที่เป็นฟังก์ชันเด่นๆนะครับของ BMW เอ็กซ์ พี โฟร์ นะครับผม สำหรับตัวต่อมานะครับ เป็นตัว Model Change อาร์ พันสอง จี เอส นะครับ ตัวนี้เป็นตัวโมเดลล่าสุดปี สองพันสิบสาม นะครับ ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นระบบระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาอีกก็คือว่าตัวนี้จะเป็นระบบ Drive by Wire แล้วนะครับ ก็คือจะมีโหมดในการขับขี่ได้ถึง ห้า โหมดด้วยกันนะครับ ช่วงล่างเป็นระบบปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ทั้งหน้าและหลัง ในขณะเดียวกันมี Enduro Mode ด้วย เพื่อที่ใช้สำหรับการเดินทางในถนนที่ค่อนข้างจะขรุขระหรือทุรกันดารนะครับ มีระบบ Traction Control มีระบบ เอ บี เอส แรงม้านะครับ ตัวนี้จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะครับ ความเร็วสูงสุดจะได้เกินกว่า สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้ ท่านใดสนใจนะครับ เข้ามาดูตัวจริงได้ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สามสิบสี่ นี้นะครับผม
ครับเป็นยังไงบ้างครับกับ Motor Show สองพันสิบสาม นะครับที่ทาง Complete Extra นำเสนอในวันนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในรถสปอร์ตนะครับ BMW แซด โฟร์ หรือว่า ซี โฟร์ นั่นเองนะครับก็เราทิ้งไปด้วยภาพบรรยากาศนะครับภาพของรถคันนี้แล้วกันนะครับ พบกันใหม่นะครับกับ Complete Extra ในสัปดาห์หน้านะครับ เราจะมีอะไรมานำเสนอก็คอยติดตามชมกันครับ
Don't stop. Don't stop.